พระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2021 บทความกล่าวว่า ผู้เรียนจบชั้นอุดมศึกษาย่อมได้รับความยกย่องนับถือเป็นผู้มีสติปัญญา คือมีวิชาความรู้สูง แต่ที่จริงคำว่าสติปัญญา มีความหมายกว้างขวางกว่านั้นมาก สติหมายความว่าความระลึกได้ ความรู้สึกตัวก็ได้ ความไม่วิปลาสก็ได้ ความรู้จักรับผิดชอบก็ได้ ปัญญาก็หมายถึง ความมีวิชาความรู้ ความรู้ทั่วหรือความรู้รอบ ความรู้จริงรู้ตลอด หรือจะหมายถึงความเฉลียวฉลาดและสามารถ ซึ่งเกิดจากการศึกษาและคิดพิจารณาก็ได้ ผู้ที่มีสติปัญญาจึงควรจะมีทั้งสติและปัญญา ตัวครบถ้วนทุกลักษณะ เพื่อให้สามารถรู้เท่าทันและรู้แจ้งในสิ่งต่างๆ และสามารถพิจารณาหาลู่ทางกับวิธีที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติตัวปฏิบัติงานได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นอกจากสติปัญญาแล้วทุกควรสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีสัจจะอธิษฐาน หรือมีใจจริงอย่างหนักแน่นต่อภาระหน้าที่และกิจทั้งปวงของตนที่มีอยู่ วิธีตั้งความจริงใจที่ถูกต้องนั้น คือต้องใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นว่าสิ่งนั้นๆเป็นประโยชน์ และเป็นธรรมแท้จริงโดยแน่ชัดก่อน จึงตั้งสัจจะที่จะปฏิบัติโดยเต็มกำลัง ถ้ามิได้พิจารณาจนเห็นประโยชน์ เห็นความถูกต้องเป็นธรรมแน่ชัดก่อนแล้ว ก็ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะปรงใจตั้งสัจจะ อย่างใดลงไปในสิ่งใดสิ่งนั้นทั้งสิ้น เพราะอาจเกิดโทษ ทุกข์ และความเสียหายอันประเมิน มิได้ขึ้นภายหลัง ข้าพเจ้าใคร่ขอให้บัณฑิตแต่ละคนมีทั้งสติ ทั้งปัญญา ทั้งความตั้งใจจริงโดยพร้อมมูล เพื่อจักได้สามารถนำพาตัวเองตลอดจนถึงประเทศชาติก้าวไปสู่ความสุขสมบูรณ์และความปลอดภัย มั่นคงได้สำเร็จ ตามที่คนไทยทุกคน เป็นไทย ปรารถนาอยู่ ขอบคุณครับ